สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ ขิงข่าทีวีไทยนะครับ อันนี้ก็ เวฟ125 2023 นะครับ ผมก็ เอาตัวนี้มาติด กันรอยกุญแจนะครับ เวลากุญแจมาเสียบเนี่ย กุญแจมันจะฟาด อันนี้ก็ใช้มา ได้ 5 เดือนนะครับ นี่ รอยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ รอยกุญแจฟาด ฟาดไปฟาดมานะครับก็จะประมาณนี้ แนะนำมาไปติดกันได้นะครับ แผ่นฟองน้ำซื้อตามร้านเครื่องเขียน แล้วก็เอามาแนบอย่างนี้ แล้วก็เอาปากกากดลงไปเป็นรอยนะครับ แล้วก็กรรไกรตัดแล้วก็ เอากาวยางติดนะครับ อันนี้ มันเปื้อนหน่อยนะเพราะว่าผม มันหลุดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆซีเรียสก็เอาพวก น้ำหาน้ำยาอะไรมาเช็ดกาวออกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใส่กุญแจก็จะอารมณ์ประมาณนี้ แต่มันก็จะมีอันนี้ฟาด <coughs> มันก็จะฟาดแบบนี้นะครับ นี่ แล้ว เวลาเราขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ ตัดถึงประมาณนี้ครับ เวลามันฟาดนี่ครับ